สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พาท่านผู้ชมนะฮะ เข้าสู่ช่องเชียงรายดั้มซิ่ง Excavator นะครับ วันนี้กลับมาที่เดิมแล้วครับ พาเจ้าแมวเรามา หาหน่อไม้กินอีกแล้วครับ <laughs> ขึ้นดอยอีกแล้วเพื่อนๆเอ้ย ล้มป่าครับ180กว่าไร่นะครับแปลงนี้นะฮะ นี่ จะปลูกสับปะรดครับ มากินงานฝืดอีกแล้วครับ <laughs> ค่อนข้างที่จะยากเลยฮะ แบบนี้ ชันเกินไปครับ คนขับต้องใจเย็นครับ หลังจาก ไปลงงานหนองมา 6-7 วันครับ กลับมาหากินบนดอยอีกแล้ว นี่นะฮะ แต่เขาว่าหมดตรงนี้ไปก็ ง่ายนะครับเป็นที่ต่ำละ กับฝั่งนู้นก็จะเป็นที่ต่ำนะครับน่าจะง่าย แต่แบบนี้ได้กินฝืดหน่อยครับ ที่มีโฉนดนะครับเพื่อนๆอย่ามาม่ากันนะครับ ที่มีโฉนดหมดเลยนะครับเป็นของ นายทุนนะครับมีโฉนดหมดเลยนะครับตรงนี้ เราก็ มาบุกเพื่อจะ ปลูกพืชผลทางการเกษตรนะครับเนี่ยจะปลูกสับปะรดปลูกมันสำปะหลังกันนะครับ แต่ที่จริงเขาบุกเบิกไว้ที่นึงแล้วแหละครับแต่มันรกขึ้นนะฮะ แล้วก็ทำอะไรไม่ทันมันรกขึ้นก็เลย เอาเรามาทำอีกทีนึงนะฮะ มีโฉนดนะครับที่ดิน เอ้ยหัวปักเลยครับ กล้วยหอมเรา คนขับต้องใจเย็นครับ ถ้าไม่ใจเย็นนี่เกิดความเสียหายแน่นอนครับ นี่แหละครับช่วงที่แล้วที่เราหนีลงไปงานบ่อข้างล่างนะครับเพราะว่ามันฝนตกครับมันทำไม่ได้มันลื่นนะฮะ ลื่นลงไปเลยทำไม่ได้ก็เลย พากันตัดสินใจย้ายไปลงไปทางข้างล่างก่อน พอฝนหยุดตกก็ขึ้นมาเก็บงานต่อครับ ดูกันยาวๆไปเลยครับ แปลงนี้180ไร่นะฮะเพื่อนยังไม่ครึ่งเลยนะครับ มีต่ออีก80ไร่นะฮะ ดูกันยาวๆไปเลย ว่าจะไปหาน้องเล็กมาให้อีกสักคันหนึ่งนะฮะ <laughs> คิดไปคิดมาก็จะเข้าหน้าฝนหรือว่ายังไงเดี๋ยวดูก่อน จะหา140หรือ313สักคัน เพื่อนๆท่านไหนมีนะฮะ ลองติดต่อเข้ามาดูนะครับ เรามาคุยกันดูนะครับ <laughs> ถอยขึ้นเลยนะ อันตรายครับแบบนี้ แรงอยู่เด้นี่ขนาดเร่งเครื่องนิดเดียวนะครับนี่ วันหนึ่งก็ได้ไม่เยอะหรอกครับมัน ที่ค่อนข้างที่ทำยาก ไปตามสภาพนะครับ มอมแมมหมดเลยครับ ไอเสือเรา <laughs> นี่อยู่ที่เทคนิคของคนขับนะครับเพื่อนๆ กัปตันและเหล็กโดยเสียเอกครับ ฟังเพลงมวนเถอะวะ ไหนว่าเขายะแล้วยะอยู่อันนี้ มันจิ้งตึกไหน มันจิ้งลงไปตึกไหนปุ้นเลยอะ ไปไหน
อาจจะมีเจ้าออกไหว ผมจะตังด่วนกัน
นี่นะครับขับเสร็จทุกครั้งต้องอัดจระบีนะครับตอนเย็น คือโชเฟอร์ที่ดีนะครับไม่ใช่สับปุ้งกี่แล้วไปเลยนะฮะ ผมเห็น หลายๆคนนะเพื่อนๆ ขับเสร็จนี่ ปุ้งกี่ไอ้สับที่ดินไว้ก็ไปเลยนะครับ นี่นะฮะโชเฟอร์ที่ดี คือเสร็จแล้วต้องอัดจระบีนะครับทุกครั้งนะครับ อัดทุกวันได้ยิ่งดีครับ ถ้าเราอัดทุกวันนี่มันจะไม่ค่อยเปลืองนะครับ อย่างเก่งก็วันละหลอดนะครับทุกวันนี้ใช้จระบีหลอดด้วยนะครับ ไม่ต้องเปื้อนมือด้วย
อ่ะคือจ่าไปไหนแหละ
แล้วเขาจะไถจะได้น่ะเขาไถได้วันนั้นน่ะ
เอาเกณฑ์อะไรนี่เราจะไถยังไงนี่
มันไถมันเหมือนลงไปปุ้นกันแล้วไถ
คนละกะ
มันได้เร่งเครื่องมันวิ่งลงไปเลยอะ
เออปล่อยมันไหลไปกะใส่โลเนี่ยกะปล่อยมันไหลไปลุ่มกะ ไหวลุ่มกะคนละกะคือพวกไหนมากะ
รถไถมันจะไปยังไงเพื่อนๆ ขนาดแมคโครยังว่ายากเนี่ยรถไถมันจะไปยังไงเราไถลงเลย ชันนะครับเนี่ยดูในกล้องอาจจะไม่ชันแต่ที่จริงก็ชันมากนะครับเนี่ย รถไถทำงานอยู่ฝั่งนู้นอยู่ครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสมา สบจังหวะเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูฟอร์ดเพาเดียวนะฮะ ไถลงอย่างเดียวครับไถขึ้นหมดสิทธิ์ครับ เอาละครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับเดี๋ยวพาไปดูคลิปต่อไปนะครับว่าติดตามชมดูว่าจะพาไปดูอะไรกันขอบคุณมากครับ